สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอพริกหนุ่มยัดไส้ย่างครับ เป็นเมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งในช่วงนี้ วิธีทำก็ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนครับ เชิญรับชมได้เลยครับ พริกหนุ่มขนาดกำลังดีครับ เครื่องปรุงก็ตามภาพเลยนะครับ วันนี้เราทำแบบยัดไส้หมูครับ เตรียมหมูบดชั่งน้ำหนักให้ได้ตามสูตรเพื่อรสชาติจะได้คงที่ตลอด ถ้าไม่สะดวกจะใช้หมูจะเป็นไก่หรือปลาก็ได้นะครับ ใส่สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกละเอียดลงไปผสมครับ ตามด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียว ผงปรุงรสครับ น้ำมันงาเล็กน้อย ต้นหอมผักชีซอย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันครับ นวดไปจนเหนียวแล้วก็พักไว้ครับ พริกหนุ่มเฉือนตรงหัวเล็กน้อยไม่ต้องให้ขาดนะครับ แล้วก็ผ่าตรงกลาง แหวกเอาไส้และเมล็ดออกให้หมด แล้วใส่หมูสับที่เราปรุงรสไว้ลงไปครับ ใส่จนเต็มเลยนะครับ วันนี้เราจะย่างให้ดูสองวิธีครับ วิธีที่หนึ่งย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน วิธีที่สองย่างด้วยเตาแก๊สโดยใช้กระทะเทฟลอนธรรมดาครับ ไส้ที่เราทำไว้ใช้จนหมดก็ได้ประมาณเก้าชิ้นครับ เราจะย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนครับ ตั้งอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบห้านาทีครับ ครบเวลาทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยประมาณนี้ครับ จัดจานพร้อมรับประทานได้เลย ที่เหลือเรานำมาย่างด้วยกระทะเทฟลอนด้วยไฟอ่อน ปิดฝาไว้ประมาณห้านาทีครับ ครบเวลาก็เปิดฝาพลิกกลับด้านไปมาบ้างครับ สลับกับการปิดฝาบ้างประมาณ สามถึงห้า นาที ทำสลับกันไปเรื่อยๆครับ เอาด้านที่เป็นไส้หมูลงไปบ้างพริกหนุ่มต้องย่างให้สุกนะครับ ถ้าไม่สุกจะเหม็นเขียว การที่เราปิดฝาอบไว้ช่วยให้ไส้หมูสุกถึงข้างในด้วยครับ การย่างทั้งสองแบบรสชาติไม่ต่างกันครับ แต่แบบเทฟลอนจะได้ความชุ่มฉ่ำกว่านิดหน่อย ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ